ทีนี้มันก็เลยเข้าล็อกพีมเลยพีมอ่ะคือเป็นลูกเมียน้อย แล้วทีเนี้ยพีมตั้งแต่เล็กกับแม่ อยู่ในบ้านรวยๆก็จริงแต่ว่าใช้ชีวิตลำบากลำบนเพราะว่าโดนเมียหลวงกลั่นแกล้งมาโดยตลอดเวลาแล้วทีเนี้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Miss Fafai นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะวันนี้จะมาป้ายยากับซีรีส์ไทยที่เป็นแนวศึกสายเลือดแย่งชิงตำแหน่งผู้บริหาร นั่นก็คือเรื่อง The Wicked Game นะคะเกมรักลวงที่นำแสดงโดยต้าห์อู๋ออฟโรดนั่นเองแกเรื่องนี้บอกเลยว่าฉันได้มีโอกาสไปดู First EP นะคะเป็น The Wicked Game First Premiere แก คือ ดีมากคืออยากให้รอดูพร้อมกันวันที่ 27 นะทุกคนซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของศึกแห่งสายเลือดนี่แหละที่บอกไปก่อนหน้าคือมันเป็นการแย่งชิงตำแหน่งผู้บริหารโรงพยาบาลธนาเวชแกมันเป็นโรงพยาบาลที่มีมูลค่าเยอะมากแล้วทีเนี้ยตัวธเนศซึ่งนำแสดงโดยพี่ป๋อใช่ปะเขาเนี่ยมีลูกหลายคนแล้วทีเนี้ยอยู่ๆเขาก็ไปเรียกตัวพีมกลับมาพีมก็คือออฟโรดนั่นเอง เรียกตัวพีมกลับมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เข้ามาเป็นแคนดิเดตอีกหนึ่งคนให้ธเนศเลือกว่าคนไหนคือคนที่เหมาะสมจะขึ้นมาบริหารโรงพยาบาลต่อจากเขานั่นเองแกทีนี้มันก็เลยเข้าล็อกพีมเลยพีมอ่ะ คือเป็นลูกเมียน้อย แล้วทีเนี้ยพีมตั้งแต่เล็กกับแม่ อยู่ในบ้านรวยๆก็จริงแต่ว่าใช้ชีวิตลำบากลำบนเพราะว่าโดนเมียหลวงกลั่นแกล้งมาโดยตลอดเวลาแล้วทีเนี้ยเขาก็เสียแม่ไปตั้งแต่เด็กใช่ไหม ทำให้เขาเนี่ยจำภาพเหตุการณ์ได้ทุกอย่างแบบชัดเจนว่าแม่ของเขาโดนกระทำแบบไหนบ้างเขาเคยโดนแกล้งแบบไหนบ้างโดนทำร้ายจิตใจแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยเขาจำมาโดยตลอดว่าคนบ้านเนี้ยคือใจร้ายกับเขามากเว้ยการกลับมาครั้งนี้ของเขาก็เลยกลายเป็นการกลับมาแก้แค้น ทุกคนเลยนะรวมถึงพ่อด้วยเพราะว่าพ่อก็ไม่ให้ค่าและไม่ให้ความใส่ใจกับเขาเช่นกันส่งเขาไปอยู่เมืองนอกจนถึงตอนนี้ก็เลยเรียกกลับมาเพื่อเป็นแคนดิเดตชิงกับเจด ลูกชายคนโตจากเมียหลวงนั่นเองแกก็คือบอกเลยว่าเจดเนี่ยพอรู้ว่าพีมกลับมาเนี่ยเพื่อที่จะมาเป็นแคนดิเดตแล้วก็ จะมาแย่งตำแหน่งผู้บริหารไปอ่ะก็คือแบบโกรธเป็นฟืนเป็นไฟคือโมโหร้ายซึ่งเป็นคนโมโหร้ายอยู่แล้วนะคะในซีรีส์ก็เลยทำให้เจดเนี่ยพยายามหาทางทุกวิถีทางเพื่อที่จะกำจัด ตัวพีมนั่นเองทุกคนแต่พีมเนี่ยก็คือสู้แบบสุดใจคือนางจะไม่ยอมแพ้ให้กับใครทั้งนั้นเพราะว่าครั้งนี้นางกลับมาแก้แค้นจะไม่ยอมให้มีอะไรมาเป็นอุปสรรคกับนางเด็ดขาดเว้ยแล้วทีเนี้ยในระหว่างที่นางกำลังแบบพิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะที่จะเป็นผู้บริหารของโรงพยาบาลอ่ะ นางก็แบบโดนทำร้ายระหว่างทางกลับบ้านมีคนส่งคนมาดักทำร้ายนางอะไรอย่างเงี้ยและ การเจอกันกับทันนะคะก็คือนำแสดงโดยต้าอู่นั่นเองแกต้าอู่เนี่ยเป็นอดีตตำรวจเว้ยจะเรียกว่าเป็นอดีตได้ไหมเพราะว่าเขากำลังถูกพัก เขาเรียกว่าอะไรถูกพักงานอยู่เขาก็เลยแบบว่า ได้บังเอิญมาเจอกับพีม ด้วยอุบัติเหตุเล็กๆเนาะแล้วมันก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ตอนที่พีมเนี่ยโดนลุมทำร้ายอยู่เว้ยแก ทีนี้ทันก็เลยได้แสดงฝีไม้ลายมือในการต่อสู้เพื่อช่วยพีมไว้เว้ยทีนี้พีมก็เลยแบบว่า เฮ้ย นายเนี่ยดูมีศักยภาพในการที่จะปกป้องฉันและดูแลฉันให้ปลอดภัยอย่างแน่นอน ก็เลยไปดิวกับทันว่าแบบ เธอมาเป็นบอดี้การ์ดให้ฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนี้แหละทุกคนเรื่องราวมันจะเข้มข้นแค่ไหนนะคะ บอกเลยว่า EP 1แซ่บมากนะทุกคนรอดูได้เลย คือก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวความรักของสองคนนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อพีมเนี่ยตั้งใจกลับมาแก้แค้นและเขามุ่งมั่นในการแก้แค้นครั้งนี้มากๆ และทัน ผู้มีอดีตและปมหลังอะไรบางอย่างกับการโดนพักงานเนี่ย มันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ต้องไปรอติดตามเนาะแล้วความรักของ พีม ว่าที่ทายาทไม่สิว่าที่ผู้บริหารนะแกโรงพยาบาลธนาเวชกับ อดีตตำรวจที่ตอนนี้เป็นบอดี้การ์ดอย่างทันแล้วนะคะ ในระหว่างทางที่เขาปกป้องดูแลกันไปกันมาเนี่ย ความรักมันก่อเกิดขึ้นได้อย่างไรนะทุกคนคือ แล้วการมีความรักของเขาทั้งคู่เนี่ย มันจะกลายเป็นอุปสรรคในการแก้แค้นครั้งนี้ของพิมพ์หรือไม่นะคะ ก็ไปรอติดตามชมกันได้นะคะ ตอนแรกวันที่ 27 กันยายนนี้นะทุกคนดูได้ทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางiQIYI ได้เลย ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปให้หน่อยนะ บ๊ายบาย ใครอยากให้รีวิวซีรีส์เรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้เลย